สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Battle Cat กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมากระทืบ Lolly Cat กันนะครับ โอเคนะฮะ ก็สำหรับอันนี้นะครับ ก็ผมก็คิดว่าน่าจะยากพอสมควรเลยนะฮะ ผมก็จะใช้ทีมเซตนี้นะครับในการเล่นด่าน Pantie Cat Awaken นะครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่มี Pantie Cat นะครับ ฉะนั้นเรามาซื้อกันสดๆเลยแล้วกันนะครับ โอเค ผมก็มี special เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไป Cat Food สี่สิบห้า ครับผม อัพสักหน่อยนะฮะ จะถึงเวล ยี่สิบไหมเนี่ย ผมว่าจริงๆนะ การซื้อ special ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรนะครับ การซื้อ special เราเอาไว้ปั่น user rank นะครับ นี่นะครับ ไม่งั้นผมไม่มีทางได้เยอะขนาดนี้หรอกครับ โอเค ตามนั้นนะครับ ก็มาเล่นด่าน Awaken นะครับ เก็บเอาไว้เป็นคอลเลกชันแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมมากันเลยครับสำหรับด่านนี้ โอเคครับผม โอเคสำหรับด่าน Pantie Awakens นะครับ แล้วก็ฟาร์มเงินกันก่อนเลยนะครับ ช่วงต้นเกมนี้ รอเงินเลยครับผม โอเค ปล่อย Artist Cat นะครับ ไปช่วยเคลียร์ศัตรูสักหน่อย แล้วก็รอเงินเรื่อยๆครับผม อย่าลืมอัพกระเป๋าตังค์ด้วยนะฮะ ผมก็อัพมาเวล เก้าพัน เวล เก้าพัน เวล สาม แล้วนะครับ โอเค โอเคครับผม ดันไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค ตอนนี้ตังค์เริ่มเยอะแล้วนะครับ ถ้าตังค์พอเดี๋ยวผมจะเรียกกาลุนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เจ้าเมทัลฮิปโปมางานหนักแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ก็รอเจ้าการุเดินไปแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้การุเดินมาถึงเมทัลฮิปโปแล้วนะครับ คือทีมผมไม่ได้เอาตัวคลีมาด้วยไงประเด็นอะโอเค เจ้าเมทัลฮิปโปตายแล้วครับผม มา โอเคครับผมออกมาแล้วเจ้า Lolly Cat นะครับ หรือว่าร่าง True Form ของ Pantie Cat นั่นเอง โอเคครับผมค่อยๆทำ damage ไปนะครับ ส่งบาล็อกกับบาฮามุดไปแล้วนะฮะ โอเค บาฮามุดฟาดไป กาลูก็เอาโลกกระแทกไปนะครับ โอเคศัตรูตายเรียบร้อยนะครับ easy กว่าที่คิดนะฮะ แต่ว่านี่มันแค่ด่านแรก ยังเหลืออีกด่านหนึ่งครับที่จะต้องเผชิญหน้านะฮะ มากันเลยครับกับด่านที่สองเป็นระดับ Insane นะฮะ แปดดาวนะ ถ้าจะไม่ผิดสำหรับด่านนี้ ต้นเกมมานะครับ ก็รอฟาร์มตังกันสักหน่อยไป โอเค ตอนนี้ได้ตังมา สองพันสองร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ ส่งบาล็อกไปนะฮะ แล้วก็อย่าลืมที่จะส่งมิชิวนะไปช่วยเคลียร์ลวกสมุนด้วยนะครับ ไม่งั้นบาล็อกนี่ตีโง่นะฮะ เจ้าตัวนี้ damage มันไม่ได้แรงมากนะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลมากนะฮะ โอเค ตีไปเรื่อยๆแล้วครับบาล็อก โอเคครับผมเจ้า Logger Cat ก็ Logger Cat หรือ Artist Cat นะครับ มันก็ช่วยเคลียร์ให้เราได้ดีเลย ดันไปเรื่อยครับผม อุ้ยเจ้าบาล็อกกระเด็น โอเค ฟาร์มตังไปนะฮะ ก็อย่าลืมส่งมิชิวนะครับ ถ้าส่งไปขาดตอนเดี๋ยว เดี๋ยวบาล็อกเราตีพลาดไปโดนพวกลูกสมุนอีกนะฮะ โอเค ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวซะด้วย Lolly Cat โอ้โห มีสองตัวแล้วนะฮะตอนนี้ เริ่มคิดว่าอาจจะหนักแล้วนะ โอเค บาล็อกฟาดทีก็กระเด็นทีครับผม ส่งกาลุได้ละ โอเค ถึงหลังฐานละ เริ่มได้ตีบ้านแล้วครับ งานนี้ โอเค โอเค ตีไปเรื่อยครับ ตีไปเรื่อยนะฮะ ตีไปเลย ตีไปเรื่อยๆครับ จนกว่าบ้านจะบึ้มนะฮะ โอเค ตอนนี้การุก็ใกล้มาถึงแล้วนะฮะ ถ้าการุมาถึงก็ ก็น่าจะ easy นะ แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้ถ้าบาล็อกกระเด็นเนี่ย แล้วศัตรูได้เดินออกมาจากบ้านเนี่ยฮะ น่าจะเป็นปัญหาใหญ่เลยนะฮะ โอเค การุปึ้ง โอเคครับ การุได้ตีก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ไปตีบ้านยาวๆเลย สวย บ้านบึ้มนะครับ โอเค ได้มาแล้วครับผม Pantie Cat True Form โอเคนะฮะ ได้มาแล้วนะครับ กับเจ้า Pantie Cat ร่าง True Form นะครับ เอ่อ แต่ประเด็นคือ Cat เอ็กซ์ พี ไม่พอนะ เอ็กซ์ พี ไม่พอ เดี๋ยวเขาไปฟาร์ม เอ็กซ์ พี แป๊บนึงนะครับ ไป โอเค ตอนนี้ได้ เอ็กซ์ พี มาเพิ่มอีกหนึ่งแสนนะฮะ มาเลยเจ้า Pantie เจ้า โอเคครับผม อัพไป Evo เดี๋ยวขออัปเกรดแป๊บนึงนะครับ Evo เรียบร้อย Lolly Cat นะครับ ได้มาแล้ว เฮ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันตีแบบ area เดี๋ยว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  โอ้โห อู้จากซิงเกิลเป็น area อู้ชัดเจนมากนะครับว่าเก่งขึ้นเยอะเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ ที่ได้ตัวที่ตี area มาอีกตัวหนึ่ง ฮู้ ด่านนี้ก็ง่ายง่ายนะฮะ โอเคครับผมก็ได้มาแล้วนะครับกับ Pantie Cat True Form หรือว่าเจ้า Lolly Cat นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าด่านนี้ก็ถือว่าก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็น่าจะพอผ่านๆกันได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บๆ